ตามข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่มีการจัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้กับเกษตรกรและนักเรียน เพื่อนำพืชสายพันธุ์ดีนะครับไปสร้างงานสร้างรายได้ในครัวเรือนครับ ที่โรงเรียนศรีสังวาลย์เชียงใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริเพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบ100 ปี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริโดยนายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้แทนมอบเมล็ดพันธุ์พืชให้กับตัวแทนเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ 25 คนจาก 25 อำเภอ และผู้แทนจากสถานศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ 20 โรงเรียน ซึ่งเมล็ดพันธุ์พระราชทานของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริได้ทำการวิจัยและพัฒนาขึ้น เพื่อให้เกษตรกร ราษฎรและนักเรียนได้มีสายพันธุ์พืชที่ดี ผลผลิตที่มีคุณภาพ ทนทานต่อโรคและแมลง ซึ่งเกษตรกรสามารถนำไปเพาะปลูกเพื่อลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน นอกจากนั้นนะครับเกษตรกรและนักเรียนในสถานศึกษายังเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์เพื่อการศึกษา และยังสำรองเมล็ดไว้เพื่อปลูกในรุ่นต่อไปได้อีกด้วยครับ